เพื่อนๆวันนี้สาวผู้ไทยสะใภ้ SasinaSweden เข้าครัวแล้วจ้าปะสิมาทำผัดเส้นง่ายๆจ้าแล้วก็มี หอมซอยแค่นั้นเองกระเทียม2กลีบแล้วก็เดี๋ยวสาวผู้ไทยให้ดูว่ามีอะไรบ้างเส้นจ้าจะใช้เส้นแบบนี้แช่น้ำไว้แล้วจ้าเส้นหมี่หรือเส้นแบบนี้แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนิดหน่อยแล้วก็มีซีอิ๊วดำมะขาม น้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำมันหอยแล้วก็น้ำมันน้ำตาลจ้ะอันนี้ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะแล้วก็เจียวหอมก่อนค่ะขั้นตอนแรกในแบบ ครัวสาวผู้ไทยง่ายๆเนาะเพราะว่ามีเท่าที่มีนะจ๊ะ <laughs> ใช้อุปกรณ์ใช้ส่วนผสมที่มันมีในบ้านที่มันมีนะคะ ไม่ได้มีครบอะไรมากมายเพราะว่าผักมันไม่ได้ไป ซื้อจ้ะไม่ได้ไปตลาดต้นหอมอะไรเงี้ยเราก็ใส่หอมใหญ่แทนจ้าแบบนี้ให้หอมๆเจียวให้หอมก่อนนะคะ แล้วค่อยมาผัดเส้น เหมือนผัดเส้นจ้ะผัดเส้นนั่นเอง <laughs> ผัดเส้นเส้นหมี่ เส้นแบบนี้จ้ะ เส้นหมี่หรือเส้นร่อนอย่างเงี้ยเส้นหมี่เส้นหมี่เล็กจ้ะ นี่หอมต้องผัดกระเจียว ผัดกระเทียมเจียวก่อนค่ะขั้นตอนแรกนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมแบบนี้นะคะ ผัดให้หอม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 จังซี่เลย ขั้นตอนแรก ผัดเส้นง่ายๆ กินสำหรับกินคนเดียวค่ะ <laughs> ไม่ได้กินหลายคนถ้ากินหลายคนก็ต้องเป็นผัดเยอะๆค่ะอันนี้กินคนเดียวอาหารจานเดียวอาหารเร่งด่วนอาหารง่ายๆจ้าวันนี้สาวผู้ไทยจะให้หอมนิดนึงนะคะจะผัดให้เขา ออกสีเหลืองๆนิดหน่อยค่ะ ถึงจะอร่อยแต่อย่าเอาไหม้มากนะคะมันจะขม ถ้าไหม้มากมันจะขมนี่ขั้นตอนแรกแบบนี้นะคะ จังซีลงไป ไข่สำหรับกินกับผัดเส้นสาวผู้ไทยเจียวไว้แล้วจ้า เดี๋ยวค่อยไปดู อันนี้มาดูวิธีการผัดเส้น ในแบบครัวสาวผู้ไทยสะใภ้ SasinaSweden นะคะนี่ให้หอมหอม หอมหัวหอมแดงหอมแดงหอมขาวเนี่ยขาดบ้านไม่ได้นะคะเพราะเขาหอมมาก แบบนี้นะคะโอเคแบบนี้เราก็จะมาปรุงกันสาวผู้ไทยจะปรุง จังใดเอาน้ำตาลปี๊บไม่ชอบหวานมากเพราะว่าเส้นเราไม่เยอะอันนี้ก็หวานเลยเด้อจ้านี่ หวานเลยเด้อนี่หนึ่งก้อนเล็กๆแบบนี้ประมาณนี้ลงไป ให้น้ำตาลละลายก่อนค่ะแล้วค่อยใส่น้ำ ในแบบสาวผู้ไทย <laughs> จะใส่น้ำตาลปี๊บก่อนค่ะให้น้ำตาลปี๊บเขาละลายแล้วค่อยใส่น้ำลงไป นี่เห็นไหม นี่จ้ะประมาณนี้ เอาน้ำตาลปี๊บให้เขาละลายก่อน เพราะว่ามันเป็นน้ำตาลโตนดก้อนค่ะ แบบนี้นะคะ สาวผู้ไทยก็จะเอามาทำแบบนี้ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว <laughs> เอาที่ครัวไหนถนัดนะคะ แต่สาวผู้ไทยถนัดจังสี่ <laughs> ถนัดแบบนี้ทำกับข้าวใหม่ซะเนาะ นี่จ้ะแบบนี้ อ้าวรีบทำแล้วค่อยใส่ น้ำทีหลัง เพราะว่าอยากให้น้ำตาลละลาย น้ำตาลปี๊บละลาย แต่เวลาเขาโดนความร้อนเขาก็ละลายเร็วค่ะแป๊บเดียว ไม่ได้นาน แบบนี้ ไม่ได้นาน แป๊บเดียว เอาวางไว้อย่างนี้ไม่ต้องรวนก็ได้ค่ะและแป๊บเดียวเขาก็ละลาย แบบนี้เดี๋ยวเขาจะไหม้เนี่ยจะออกไหม้ๆจะออกกลิ่นหอมแบบนี้ นี่ก็อร่อยแล้วหอมแล้วจ้ะเนี่ย หอมหวนชวนรับประทานแล้วเนี่ย น้ำตาล ติดอีกค่ะเพราะว่าน้ำตาลโตนด ติดอีกเราก็ใช้แบบนี้โอเคได้แบบนี้ เป็นไรค่ะเราใส่น้ำลงไปนิดหน่อย กระเด็นกระดอนทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะ กระเด็นกระดอนทั่วบ้านทั่วเมือง เห็นไหมจ๊ะ ก็จะเป็นกระเด็นกระดอนทั่วบ้านทั่วเมืองแบบนี้แหละค่ะ สาวผู้ไทยเอ้ย น้ำมันค่ะน้ำมัน แบบนี้ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะแบบนี้ เอาน้ำตาลให้ละลาย ใส่น้ำตาลละลายก่อนนะคะให้น้ำตาลก็ละลาย สาวผู้ไทยน้ำตาลละลาย จังซี่เปิดดูดควันนิดหน่อยค่ะ ครัวสาวผู้ไทยจะเป็นอย่างนี้ละจ้ะปะงุปะวิ กระเด็นกระดอนค่ะ แบบสาวผู้ไทยจ้ะ แล้วน้ำตาลละลายแล้วใส่น้ำนิดหน่อยไม่ต้องเยอะจ้ะ น้ำนิดนึง ให้น้ำตาลเขาละลาย แค่นั้นเองได้แล้วจ้ะเนี่ย พอน้ำตาลละลาย โอ้นี่ก็หวานแล้วนะเนี่ยน่าจะหวานแล้วน้ำตาลละลายแล้วใส่ นี่ลงไปน้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำมะขามเปียกลงไป 1 ช้อน 1 ช้อนโต๊ะ จ้ะพอแล้วเพราะว่าเส้นเราไม่ได้เยอะ1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำมันหอย น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอย1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ใส่1 ช้อนโต๊ะพอ อย่างละ1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ ซีอิ๊วดำค่ะซอยอ่ะก็1 ช้อนโต๊ะเหมือนกัน นี่จ้ะนี่ อันนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ซิมเบิงก็ซิมเบิงแล้วค่อยเอาเส้นลงไปผัดทีเดียวค่ะ ซิมเบิงก่อนนะคะ แบบนี้สาวผู้ไทยว่าหวานแล้วก็ เอาเส้นไปผัดทีเดียวโอ้หวานมากเลย เดี๋ยวซิมเบิงกันค่ะเราสามารถชิมได้นะคะขั้นตอนนี้ไม่ได้มีปัญหาซิมเบิงก็ซิมเบิง โอเคแล้วค่ะเปรี้ยวๆหวานๆ ทีนี้เราก็เอาเส้นลงไปเลย นี่จ้ะเทเส้นลงไปผัดเลย แบบนี้นะคะ เส้นลงไปเยอะ เส้นลงไป จ้ะทีนี้ก็เราก็คนเส้น ให้เข้ากับน้ำถ้าน้ำเขาน้อยน่ะ ไม่เป็นไรค่ะถ้าน้ำน้อยเราเอาน้ำใส่ได้ เติมน้ำได้ค่ะ เพราะว่าเส้นน้อย เอ้ยน้ำน้อยเบาพีชจ้ะรู้สึกว่าจะน้ำน้อย สาวผู้ไทยก็ น้ำน้อยก็เอาใส่น้ำเติมก็ได้ทีนี้เราก็คลุกค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้น ถ้าสีเขาไม่สวยยังไม่แดงมากเราก็สามารถจะเติม ซอสลงได้ ซอสแดงซอสดำลงได้ค่ะ แบบนี้ นี่นะชิมดู โอ้โห คนอย่างนี้ คนค่ะ ให้น้ำเขาซึม เส้นเขาจะแข็งนิดนึง ให้เส้นเขาอ่อน แบบนี้นะคะ ให้เส้นเขาอ่อนลง ผัดเส้นในแบบสาวไทยเส้นนี้เขาจะเป็นเส้นที่ ประเทศเพื่อนบ้านจะไม่ใช่เส้นบ้านเรา <laughs> หาซื้อได้ง่ายไง นี่จ้ะ ไหนดูซิซิมเบิงซิมดูก่อน นี่จ้ะไม่หวานมากพอดีค่ะ เราเติมได้ถ้าอยากกินเผ็ดกินอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถเติมทีหลังได้แบบนี้ค่ะผัดเส้นเห็นไหมไม่ได้ยุ่งยากง่ายๆ เสร็จแล้ว เดี๋ยวก่อน เส้นเขาอ่อนนิดนึงแล้วก็ได้ เปิดไฟเบอร์ 2 เลยจ้า ให้เส้นเขาอ่อน ง่าย ผัดเส้น ง่ายๆ สุดแล้วค่ะ ผัดเส้นนี่ก็เมนูที่ใครๆ หลายๆ คนชอบทาน สาวผู้ไทยเป็นคนชอบทานเส้นแบบนี้ค่ะ เส้นหมี่ เส้นร่อน เส้นบะหมี่แบบนี้ เส้นหมี่แบบนี้นะแม่ ผัดหมี่นะแม่ เป็นคนชอบกินผัดหมี่ โอเค ได้แล้ว เห็นไหมจ๊ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เอาซิมเบิ่งกะซิมเบิ่งกะซิมเบิ่ง เอามือจับเลยค่ะ ซิมเบิ่งกะซิมเบิ่ง ว่าแซ่บบ่หวานบ่ ซิมเบิ่งนะคะ สาวผู้ไทยซิมได้ เป่าก่อนมันฮ้อนเด้อ หนึ่ง สอง สาม อร่อยจ้า ผัดเส้นในแบบครัวสาวผู้ไท SasinaSweden เสร็จเรียบร้อยจ้า เมนูนี้ก็ยกโป๊ะ แถมก้อย แซ่บหลาย ปะ ไปกินกัน